สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาชวนทุกคนไปทำเรื่องไร้สาระกันนะครับ สำหรับเรื่องไร้สาระในวันนี้ก็คือ ผมจะชวนเพื่อนไปหาเงินใน TikTok กันแน่ โดยการที่เราจะเป็นนายหน้าขายของที่เขาขายอยู่ตามร้านค้าอยู่แล้ว แต่เราจะเอาของเขามาโพสต์ขาย แล้วเราก็กินค่านายหน้า ทำไม่ยากครับทำง่ายผมลองทำดูแล้ว แต่ สำหรับใครที่จะทำก็คือว่า ทุกคนต้องมี TikTok นะ แล้วก็ต้องมี ผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไป สำหรับอันนี้คือสำหรับเป็นการทำสำหรับผู้ที่มีผู้ติดตาม 1,000 คน แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง ที่ผมรู้มาคือว่าเขาจะมีอีกวิธีหนึ่งคือไม่ต้องมีผู้ติดตามก็สามารถทำได้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองทำผมก็เลยจะไม่ขอหยิบยกตรงนั้นมาพูดนะ ผมจะพูดเฉพาะสิ่งที่ผมทำมาแล้ว ลองทำมาแล้ว ส่วนจะเป็นยังไง ผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่ก็ไม่ละเอียดมากแล้วเพราะผมก็พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ <laughs> ผมก็จะพูดแบบว่าให้พอเข้าใจได้ แต่อาจจะไม่ได้สวยหรูหรือว่าน่าฟังมากมาย แต่คือว่า จะอธิบายให้ละเอียดมากที่สุด ให้เข้าใจง่ายมากที่สุดอ่ะ เราไปดูเลยดีกว่าว่า ขั้นตอนและ กฎกติกาอะไรมันจะเป็นยังไงบ้าง การทำยังไงอันดับแรกนะครับ ทุกคนก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปแบบของผมเนี่ย แล้วก็ต้องเปิดตะกร้า ไปที่3ขีดเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่เครื่องมือผู้สร้าง แล้วก็มาต่อกันที่ TikTok สำหรับ Creator แล้วก็เขาจะให้กรอกนู่นนี่นู่นนี่นั่น แล้วก็จะกลายเป็นหน้านี้แต่ผมกรอกไปแล้ว ผมก็ไม่ให้ดูนะ เนี่ย ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป แล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อันนี้คือผมเอามาจากช่องสำรองของผมที่ว่ายังไม่มีผู้ติดตาม ป่ะ เราไปต่อกันเลย แล้วแรกไปเกิดเรามีตะกร้าแล้วเรากดที่ตะกร้าเลยครับ เห็นไหมนี่แล้วก็ไปกดที่ว่า TikTok Shop ปึ๊บ มา หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ก่อนรายได้ของผมที่ผมได้ก่อนนี่ ผมขายของไปได้2ชิ้น มีค่าในหน้า 165 บาทกับ 21 บาท โดยเราจะได้เงินเนี่ย หลังจากที่ว่าเขาส่งของแล้วอ่ะประมาณ 8 วัน คือว่ามันจะมีระยะเวลาคืนของ7 วัน แต่เราต้องรอประมาณ 8 วันเงินถึงเราถึงจะสามารถถอนเงินค่าในหน้าของเราออกมาได้ ถ้าเกิดว่าเขาโอนให้เราแล้วปุ๊บเขาจะขึ้นว่าชำระแล้ว แล้วมันก็จะอยู่ในแอปของเราเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ว่ามีเงินอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมถอดออกไปแล้วไงเพื่อจะลองดู อันนี้ผมก็โอนเข้าบัญชีผมไปเรียบร้อยแล้ว ไป ไปเลยครับ เราไปหาของมาขายกันดีฟ่า ไปที่ร้านค้าเลย เราก็เลื่อนดูตัวสีแดงนี่คือเงินที่เราจะได้นะครับคำว่ารับเนี่ย คือค่านายหน้าส่วนราคาของเราก็ดูที่ว่ามันน่าจะมีคนซื้อไม่แพงมากแล้วก็เป็นของที่คนจะต้องใช้อะไรเงี้ยปุ๊บเราไปค้นหาเลย อันนี้ผมก็จะค้นหาเป็นพวกเครื่องมือช่างนะ ลองดูดิว่าหาอะไรมาขายได้บ้าง อันนี้ผมก็ค้นหาไปเยอะแยะแล้ว <laughs> ผมก็ลงโพสต์ไว้ของผมเต็มเลยในร้านผมเนี่ย อันนี้ผมก็หาเครื่องมือช่างแล้วมาดูซิมีอะไรบ้างแหมอันนี้แหมนะค่าตอบแทนค่านายหน้าที่326 บาทส่วนราคาของ876 บาท เป็น2ชิ้นน่ะถือว่าเป็นมันมาเป็นแพ็คคู่เงี้ยถือว่าไม่แพงนะ แล้วค่านายหน้าค่าตอบแทนมันก็สูงด้วยปุ๊บเราก็มากดตรงสีแดงที่ลูกศรชี้นี่เลยปุ๊บ ตัวในกรอบเนี่ยคือว่ามันเกินมาเรามีหน้าที่ลบทิ้งอย่างเดียวเขาจะมีข้อความใส่มาให้เรามันเกิน100คำเราก็ต้องลบไปเหลือ100คำ แล้วก็มากดเลยครับจะกดไม่ได้กดก็ได้ไม่กดก็ได้ครับไอ้เนี่ย5จุดเนี่ยปุ๊บแล้วก็มากดเลยครับสร้างวิดีโอ อันนี้คือเราไม่ต้องโพสไม่ต้องสร้างวิดีโอนะครับเขาจะสร้างวิดีโอให้เรา เราก็มีหน้าที่ ทำตามขั้นตอนอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมีทำวิดีโอให้เราเสร็จสรรพเลยแล้วเราก็มีหน้าที่โพสต์แล้วก็รอให้คนมาซื้อ ยิ่งเรา คือว่าคลิปเรามีอันเนี้ย มีผู้ติดตามเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนเห็นคลิปเราเยอะเปอร์เซ็นต์ขายของได้มันก็เยอะ อันนี้แหละเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอา VO ไหนผมไอ VO แรกผมไม่ชอบเงี้ยผมก็จะ เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีฟ่า เนี่ยครับก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เป็นคลิปทำให้เสร็จสรรพเลย แต่ขั้นตอนนี้ผมบอกเลยครับต้องเน็ตแรงๆนะถ้าเกิดเน็ตไม่แรงเนี่ยมันจะมีปัญหาบางทีมันก็จะเข้าหน้านี้ไม่ได้ถ้าเกิดเน็ตไม่แรงอะแล้วไอ้ตรงนี้มันจะโหลดช้ามากคือไม่ต้องรอให้มันเต็มหลอดก่อน ให้มันโหลดจนเต็มแถวเนี่ยบางทีโอ้โหจะเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงครับผมรอเน็ตใกล้หมดอะโอ้โหนานมากบางทีก็เด้งออก ต้องรอให้มันเต็มก่อน เนี่ยปึ๊บ มันจะประมาณ1 นาทีหรือว่า30 29 วิอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเรามาเลยโพสต์ VO บน TikTok โพสต์บน TikTok เลย เรามากดตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีข้อความขึ้นให้เหมือนเดิมครับเราไม่ต้องพิมพ์อะไรเรามีหน้าที่กดอย่างเดียวครับกดคำว่าเพิ่มไปเลย กดคำว่าเพิ่มไป มีอันนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็ยัง บางทีเพลงใน VO ของเขาอะมันอาจจะไม่ผ่านนะเราต้องมาแก้เพลงเองแต่สำหรับผม อันนี้ผมไม่ชอบเพลงนี้ผมก็จะเข้าไปเปลี่ยน แล้วผมก็จะค้นหาเพลงว่าเพลงขายของใน TikTok แล้วผมก็จะไปเลือกเพลงและเลือกเพลงที่มันเป็นเพลงขายของอย่างเงี้ยน่าซื้อ ผมชอบเพลงนี้ปุ๊บผมก็กดขึ้นมาให้ถูกเลย ปึ๊บไป แล้วตอนนี้ครับเพลงมันจะซ้อนกันอยู่ระหว่างเพลงที่เขาสร้างมาให้กับเพลงที่เราเลือกเราก็ต้องมากดตรงนี้ครับตรงลูกศรชี้เนี่ยปุ๊บ นี่คือ แถวบนคือเพลงที่เขาสร้างมาให้เราก็ต้องปิดเสียงเลยครับให้เหลือแถบสีฟ้าคือเพลงของเราแค่นี้ก็จะได้เพลงของเราล้วนๆและไม่มีเพลงครับ มาถึงหน้านี้ปุ๊บใครจะใส่ข้อความทับไปก็ได้นะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมไม่ใส่อ่ะ ผมก็กดไปเลยกดถัดไปเลย แล้วผมก็จะมาเปลี่ยนหน้าปกแล้ว จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ผมลองดูว่ามันน่าจะดีฝ่านะ เรื่องหน้าปกที่มันเป็นของที่ว่าเราจะขายเลยให้มันดูชัดเจนไปเลยอย่างเงี้ย รอมาโหลดแป๊บนึง นี่ผมเลือกหน้าปกเป็นอย่างนี้เลยมีทั้งรูปของสินค้าแล้วก็มีคำอธิบายเสร็จปุ๊บแล้วก็บันทึกเลย กดบันทึกปุ๊บแล้วก็มาใส่เลยครับหัวข้ออันนี้เราต้องใส่เองนะครับผมก็ใส่ไปเลยครับเครื่องเจียร์ไฟฟ้าแล้วก็ติดแฮชแท็กเครื่องมือช่าง จะติดแฮชแท็กอะไรก็ได้ครับ ของดีน่าใช้ของดีราคาถูกอะไรเงี้ยแต่ผมก็ติดเครื่องมือช่างเดียวพอแล้วไม่รู้จะติดอะไร เราก็มา ต่อไปเราก็มาใส่ตำแหน่งครับตำแหน่งที่อยู่ของเรา เดี๋ยวผมอยู่ก่อนนะสมุทรสงครามปุ๊บแล้วก็มาติ๊กถูกในกรอบสีเหลืองนี่คือลิงก์ที่เขาจะไปขึ้นหน้าโพสต์เรานะครับเป็นลิงก์คำสั่งซื้อเนี่ยปุ๊บในกรอบสีเหลืองเนี่ย จะไปอยู่ในตรงที่เราโพสต์คือว่าสำหรับสั่งซื้อเราก็จะไปกดที่ลิงก์เขาจะใส่ลิงก์ให้เราเสร็จสับเลยแล้วก็กดโพสต์เลย นี่ครับมันก็จะมาขึ้นเหมือนโพสต์เหมือนเราโพสต์ลงคลิปลง TikTok ธรรมดาเลยครับ นี่ครับพี่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่คือ เราจะมองไม่เห็นนะครับไอ้ลิงก์คำสั่งซื้อเนี่ยบางคนตกใจว่าทำไมไม่เห็นมีลิงก์ขึ้นเลย คนอื่นจะเห็นครับแต่เราเป็นคนโพสต์เองเราจะไม่เห็นเพราะผมลองเอาอีกช่องหนึ่งของผมอะเข้ากดเข้าไปดูแล้วมันขึ้นแต่ในคลิปของช่องตัวเองเข้าช่องหลักของผมมันไม่ขึ้น ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันนี่ครับมาแล้วมาอยู่ในช่องที่ผมโพสต์แล้วนะครับผมก็จะโพสต์ขายของไปเรื่อยเพื่อกินข้าวในหน้าเลย นี่ครับตอนนี้มันก็มาขึ้นนะครับผมแล้วอันนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่จะ ไปหาของมาเก็บไว้ก่อนแล้วก็มาโพสต์ที่หลัง แต่เมื่อกี้เนี่ยคือว่าเราโพสต์ real time เลยไปเจอไหนปุ๊บเราโพสต์เลยเราขายเลยแต่อันนี้เราจะเลือกเก็บไว้ก่อนก็ได้เลือกเก็บไว้ในร้านค้าเราเลือกเก็บไว้ในตะกร้าของเราอะ จะเลือกเก็บไว้10 อัน20 อันก่อนก็ได้แล้วก็มาค่อยๆไล่โพสต์ทีหลังก็ได้อันนี้ผมเลือกอันนี้แล้วจะเก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วมากดตรงนี้เลยพอบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้เสร็จแล้วเพิ่มเสร็จแล้วแล้วก็มากดอันนี้เลยครับตรงกลางนี่ตามลูกศรชี้เลยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็มากดตามลูกศรชี้อีกทีนึงแล้วก็จะมาเลือกแล้ว เลือกอันที่เราเลือกมาเมื่อกี้นี้ แล้วจะมากดที่ปุ๊บแล้วก็กดคำว่าถัดไปเลย นี่เห็นไหม ของที่เราเลือกมาอยู่ในร้านค้าในตะกร้าเราที่เรายังไม่ได้โพสต์เงี้ยเราก็มาเลือก สำหรับของที่เราไปหามาเก็บไว้ปึ๊บอันนี้มันเราก็ทำเหมือนอันว่าทำเหมือนตอนแรกเลยครับทำเหมือนขั้นตอนเดียวกันเลยทุกอย่างขั้นตอนสุดท้ายก็เหมือนกันหมดเลยแต่แค่ไปแบบอันแรกคือว่า real time เลยคือว่าเราไปเจอสินค้าแบบที่ชอบใจคือเราโพสอันนั้นเลยแต่อันหลังนี่คือว่าเราไปหาเก็บมาก่อนแล้วก็มาโพสที่หลัง ก็มันก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยในการสร้างตะกร้าใน TikTok Shop สำหรับ Creator เนี่ย ก็สามารถไปหาดูตามช่องอื่นได้นะครับ เขาก็มีทำลงไว้เหมือนกัน เพราะผมก็ดูจากช่องอื่นมาเหมือนกัน เพราะของผมมันทำไปแล้วไงผมไม่สามารถเอากลับมาทำให้ดูได้อีกรอบหนึ่งและอีกช่องหนึ่งผมก็ยังมีผู้ติดตามไม่ถึงไงผมก็ไม่รู้จะเอาให้ดูไงผมก็บอกได้คร่าวๆก็คือว่าเวลากรอกข้อมูลน่ะ ก็กรอกทุกอย่างให้มันตรงให้มันอย่าผิดพลาดอ่ะเมื่อมันไม่ผิดพลาดทุกอย่างมันก็จะผ่านได้โดยง่ายและมันจะไม่มีปัญหาต่อเรื่องการรับเงินตอนหลังกรอกชื่อให้ถูกต้องชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้แต่เป็นภาษาไทยดีฟ่าแล้วก็กรอกเลขบัญชีธนาคาร กรอกธนาคารให้ถูกต้องอะไรเงี้ย อย่าให้ผิดอย่าให้สะกดผิดอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะมีปัญหาทันทีเลยเวลาตอนที่ว่าเราจะถอนเงินอะไรเงี้ยมันจะมีการเก็บประวัติเรา ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนสำหรับใครที่ มีของ สำหรับที่พร้อมจะรับค่านายหน้าแล้วทำทุกขั้นตอนเสร็จหมดแล้วเราก็แค่รอครับ รอให้มีคนมาซื้อ โดยการที่ เราก็ หมั่นเข้ามาดูครับหมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆ วิธีการเข้ามาดูก็ เข้ามาที่ โปรไฟล์ของเราแล้วครับ มุมล่างขวามือคำว่าโปรไฟล์รูปคนอ่ะแล้วก็มากดที่ตะกร้าเรา พอกดที่ตะกร้าเราปุ๊บอันนี้ผมจะทวนให้อีกรอบนะพอกดที่ตะกร้าเราปุ๊บ แล้วก็มากดคำว่า TikTok Shop แล้วเราก็จะเห็นยอดเงินเลยมีคนซื้อของมาแล้วเนี่ยมันก็จะมียอดเงินขึ้นมียอดคำสั่งซื้อขึ้น เราจะดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง การจัดส่งหรือว่าคำสั่งซื้อไปถึงไหนแล้วเราก็มาสามารถมาดูได้ครับมาดูที่ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย พอดูค่าคอมมิชชั่นปุ๊บเราก็กดเลยครับคำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้า กดดูได้ครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่า เราขายได้กี่ชิ้น ขายอะไรได้ เราจะได้ค่านายหน้าเท่าไหร่ชิ้นไหน อย่างอันบนเนี่ยคือสายลมสายถังลมอย่างเงี้ย180 บาทเราได้ค่านายหน้า21 บาท 60 สตางค์ ช่องที่3ก็คือยังเป็นขีดอยู่คือว่าเรายังไม่ได้เพราะว่าการจัดส่งมันยังไม่สำเร็จ ยังไม่ถึงกำหนดที่ว่าคือกำหนด ลูกค้าเขาจะคืนของใน7วันอะไรเงี้ยเราต้องรอให้เลยอย่างนั้นไปก่อนเราก็ต้องรออีก1วัน เขาถึงจะจัดการค่านายหน้ามาให้เรา เราก็สามารถดูในคำว่าเพิ่มเติมได้ครับพอดูคำว่าเพิ่มเติมเงี้ยมันก็จะไปพาเราไปดูถึงการจัดส่งเลย สำหรับอันล่างนี่ก็คือว่า ทุกอย่างโอเคหมดแล้ว จัดส่งเรียบร้อยลูกค้าชำระเงินแล้วไม่มีการคืนของระยะเวลาผ่านมา7วันเรารออีก1วันปุ๊บช่องที่3ก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาเลยครับ ว่า165 บาท พอเรากดคำว่าเพิ่มเติม เราก็จะมาเห็น อันนี้ก็คือของอันใส่ลมนะครับก็คือว่าจัดส่งไปแล้วแต่ว่า เราก็ต้องรอเขา ยังไงอะรอไอ้นั่นอะเรื่องการสมมติลูกค้าไม่พอใจของเงี้ยเขาสามารถคืนของได้ภายใน7วันไงอย่างที่ผมบอกไปเราก็ต้องรอ ไปเรื่อยแล้วเราก็รออีก1วันปึ๊บ แต่สำหรับอันนี้ก็คือ เราครบไปแล้ว7วันลูกค้าไม่คืนของเราก็รออีก1วันปุ๊บ จัดส่งไปแล้วตั้งแต่วันที่18เราได้รับวันที่26ก็8วันพอดีเป๊ะๆเวลาก็ตรงเลยครับ 11:17 แล้วก็ 11:21 อาจจะมีเลทไม่กี่นาทีแต่ก็ถือว่ายังตรงต่อเวลา <laughs> แล้วเมื่อเรามีค่าคอมมิชชั่นที่เขาจัดการให้เราแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้อย่างที่ผมบอกครับเป็นตัวเลขเงินให้เราเลย และไอ้คำว่าถอนเงินเนี่ยมันก็สามารถกดถอนได้ กดถอนได้ปุ๊บแล้วแค่เข้าไป กรอก บัญชีธนาคารเรากรอกธนาคารเราใช้ธนาคารอะไรปุ๊บ เราก็จะมานี่เลยครับ เราก็สามารถโอนเข้าบัญชีเราได้โดยตรงเลยไม่ โดยมีการ หักค่าบริการ1บาท50สตางค์แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามัน1บาท50สตางค์ทุกครั้งหรือว่า คิดตามเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ว่าเราได้ค่านายหน้าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมเพิ่งขายได้แค่ชิ้นเดียวไง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมเห็นว่ามันได้เงินโอเคไง ก็คือว่า ผมทำช่อง YouTube มาจะ2 ปีแล้วยังไม่ได้รับเงินเลยเพราะเวลายังไม่ถึงไง <laughs> ยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงว่าคลิปผมไม่ค่อยมีคนดูผมทำเกี่ยวกับความรู้เรื่องรถมันไม่ค่อยมีใครสนใจอ่ะก็คือว่า คนมันชอบคลิปตลกๆแต่ผมก็ไม่รู้จะหาอะไรตลกๆทำไง <laughs> ผมก็ทำไปเรื่อยครับ ทำไปก็ทำไปไม่ได้สั่งอะไรมากมายแต่ TikTok นี่คือผมแค่ ลองขายในหน้าเนี่ยปุ๊บ2 วันผมได้เงินเลยมันดูโอเคฟ่าไง แล้วยิ่งโพสยิ่งขยันโพสยิ่งขยันอะไรเงี้ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเราจะได้เงินมากขึ้น แล้วยิ่งขยันลงหลายๆโพสอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่คนจะไม่เห็นหรือว่าคนจะมาถูกใจของเราอะแล้วยิ่งโพสต์มากแล้วก็สินค้าที่เราโพสต์เนี่ยมีความหลากหลายอะเราเล่นมันทุกกลุ่มทุกกลุ่มคนซื้อเลยครับตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่อะผู้หญิงผู้ชายเราโพสต์ไปหลากหลายแล้วไม่ต้องไปยึดติดแต่ว่าเราชอบอันนี้เราชอบอันไหนเราคิดว่าคนอื่นเขาชอบอะไรกันแค่นี้ผมก็ลงทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ประแจยันครีมทาหน้า <laughs> คือว่าเอาให้มันหลากหลายแบบมันได้มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเราจะได้ ค่าในหน้าจากคนซื้อมันเยอะขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมก็มีอะไรจะพูดแค่นี้แหละครับไม่มาบอกแค่นี้แต่ ถ้า ใครสนใจ ที่อยากจะรู้ว่า มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถขอของฟรีได้ แต่เราจะไม่ได้ค่านายหน้านะแต่เราจะได้ของฟรีมา แล้วเราก็ต้องเอามารีวิวให้เขาทำคลิปลงรีวิวให้เขา ใครอยากจะรู้ว่าทำยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้าเกิดว่าคนอยากรู้เยอะเดี๋ยวผมจะทำลงไปให้ แบบเนี้ยครับผมลองขอไปแล้ว เนี่ยเดี๋ยวรอเขาอนุมัติแล้วขอส่งของมาให้แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปว่าเขาจะอนุมัติให้เราหรือไม่ไงแต่เราก็ลองขอไปก่อน ถ้าเกิดเขาส่งมาให้ปุ๊บมันก็มีกฎกติกาที่เราจะต้องทำให้เขา เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เราไม่เอาค่าในหน้าแล้วอยากได้ของมาใช้เงี้ยเราก็สามารถขอของเขาได้ครับขอของตัวอย่างฟรี สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ